จริงๆ DSI มีอำนาจรับคดีนี้หรือเปล่า
คือ มันไม่เคลียร์เอางี้ดีกว่าในทางหลักการเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมว่า มันการกระทำเดียวกันเนี่ยมันมีความรับผิดหลายอย่างคือความรับผิดทางการเมืองก็มีความรับผิดทางรัฐธรรมนูญความรับผิดทางอาญาก็มีอย่างเช่นเรื่องอะไรล้มล้างการปกครองเนี่ยมันมีทั้งต้องไปศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็
ครับ
เป็นจริยธรรมเป็นอาจจะเป็นอาญาด้วยก็ได้ก็มีหลายหน่วยงานเข้ามาตรวจสอบเข้ามาดำเนินเรื่องใช่ไหม
ครับ ครับ
แต่ไอ้ข้อหาฮั้วสวเนี่ยมันไม่ชัดขนาดนั้นอันที่มันชัดๆคือในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ย มันบอกว่าให้ เป็นหน้าที่กกต.พูดง่ายๆก็คือถ้าอ่านในกฎหมาย <coughs> กฎหมายเลือกว่าด้วยการได้มาซึ่งสว มันไม่มีที่ให้ DSI
อืม
แต่ว่า DSI เขาไปบอกว่าในขณะเดียวกันเนี่ยนอกจากเรื่องของการฮั้วกันแล้วเนี่ยการฮั้วกันมันยังมีองค์ประกอบของการเป็นอั้งยี่
อังยีซ่องโจร
ซึ่งมันอยู่ในประมวลกฎหมายอาญา
ฟอกเงินด้วยใช่ไหม
มีฟอกเงินด้วยเขาก็เลยบอกอันเนี้ยอยู่ในอำนาจเขา นะก็เลยพยายามจะขอเข้ามารับเป็นคดีพิเศษแต่เอาจริงๆตรงเนี้ย มันไม่ได้เขียนชัดขนาดนั้นมันก็ต้องตีความ มันก็ต้องตีความประมาณหนึ่งเหมือนกันนะถึงจะแบบบอกถึงจะบอกได้ว่าแบบDSI มีอำนาจเหนือคดีนี้
อืม
ความไม่ชัดเจนนี่แหละที่ตอนนี้เขาเถียงกันอยู่
อืม พี่วิสุทธ์มองยังไงคะ
ผมไม่มั่นใจเรื่องกฎหมายฟังอาจารย์
อืม
เนี่ยแต่ว่า ผมว่า มันก็เกมการเมืองอะถ้ามองในแง่นี้ DSI อยู่ๆเกิดอยากจะทำคดีนี้ขึ้นมา นี่มองแบบคนที่ไม่เข้าใจกฎหมายนะ เฮ้ยอั้งยี่ ซ่องโจร ฟอกเงินเนี่ยนะมันเกี่ยวอะไรกันได้มาถึงสว
อืม
แต่พอมีเอกสารที่มันถูกปล่อยให้หลุด ตั้งใจปล่อยให้หลุดนะแล้วก็พอเข้าใจพฤติกรรมได้อยู่
อืม
ก็ ตีความได้ว่า งานเนี้ยนะฮะ ผมว่า DSI ถ้าทำได้เขาคงไม่อยากทำ <laughs> ผมไม่อยากทำแต่ว่ามาถึงบทนี้แล้วก็ต้องทำก็ต้องลุกหนักอ่ะ นี่ตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นประเด็นทางการเมืองนะ วางเรื่องกฎหมายว่าได้ไม่ได้ไงเนี่ยผมคิดว่า ก็เอาการเมืองผมว่าก็เห็นภาพชัดอ่ะมันเกิดการ เผชิญหน้ากัน เล่นเกมกันไม่ไว้หน้าแหละให้รู้ว่าชนกันระหว่าง ฝั่งแดงกับฝั่งน้ำเงิน นะเพราะว่า น้ำเงินแต่ประโยคก็ไม่เกี่ยวกับทางสวนะแต่ก็เรียกว่าเป็นสวค่ายน้ำเงินเนี่ยมีพลังเยอะเหลือเกิน นะฮะแล้วถ้าขืนมีอำนาจต่อไปนะ ไฟแดงก็จะเพลี่ยงพล้ำนะ กฎหมายเข้ามาตีตก นะ คือพิจารณาเรื่องคนในองค์กรต่างๆเนี่ยไม่เอา ล่าสุดที่ผมตามอาจารย์รู้สึกเป็นผู้ตรวจการแผ่นดินใช่ไหม ได้18คะแนน นี่ข่าวเล็กๆนะผมคิดนี่คือการประลองกำลังครั้งแรกนะ
คุณรื่นวดีสุวรรณมงคล
เฮ้ยได้18คะแนนเนี่ยมันก็เริ่มส่งสัญญาณแล้วว่า ไอ้ นะ ให้ผมว่านี่คือกำลังที่กำลังเยอะขึ้นของทางฝั่งน้ำเงิน ขณะเดียวกันเนี่ยฝั่งแดงก็รู้สึกว่า ขืนปล่อยอย่างนี้ต่อไป ไม่ได้อย่างน้อยส่งเสียงให้รู้ว่าเฮ้ยมันต้องคุยกันหน่อยเว้ยอย่าทำอะไรแบบไม่เกรงใจกันนะ
ก็คือในระยะหลังนี้สวก็มีอำนาจในการ ชี้ขาดตัดสินการแก้กฎหมายหรือรวมไปถึงการรับรองผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระต่างๆซึ่งฝ่ายน้ำเงินก็ดูเหมือนจะเป็นคนคุมเกมว่าเอาอะไรไม่เอาอะไรเพื่อไทยก็เลยพยายามจะเขย่าดุลอำนาจใหม่
ครับ อย่างน้อยก็หนึ่งเขย่านะสองให้รู้ว่าเฮ้ยไม่พอใจเว้ยเมียต้องมาคุยกันหน่อย
แต่พอ อำนาจในการรับคดีไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีบางคนอย่างสวเองก็มาบอกว่าอย่างเงี้ยเดี๋ยว DSI จะเสี่ยง157นะ หรือว่า เดี๋ยวรับไปแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่ามันก็เลยทำให้เมื่อวาน กลายเป็นการเลื่อนออกไปเนี่ยเพราะว่าเป็นความกลัวของ DSI ด้วยหรือเปล่า
คืออั้งยี่เนี่ยมันก็เป็นข้อหาที่มันถ้าไปดูตัวเนื้อมันจริงๆก็คือถ้าเกิดมีคนมารวมกันโดยแบบปกปิดโดยมีพฤติกรรมปกปิดเนาะ
รวมตัวกัน
มันก็ผิดแล้วนะแล้วถ้าเกิดเอาไอ้สมาคมลับเนี่ยไปตั้งแต่5คนขึ้นไปแล้วไปกระทำ
รวมกัน
5คนถ้าอั้งยี่เนี่ยคือมารวมกันเนี่ยมันผิดแล้วมารวมกันแบบลับๆก็ผิดแล้วแล้วถ้าเอาไอ้ถ้าเกิดมันรวมกันได้5คนขึ้นไปแล้วไปทำผิดอื่นที่เป็นความผิดอาญาลักวิ่งชิงปล้นอะไรฆ่าคนอะไรเงี้ยมันก็จะกลายเป็นซ่องโจรใช่ไหมแต่ทีเนี้ย
เดี๋ยวนี้รวมกันได้อังยี่ก
รวมกันได้อั้งยี่ถ้าเกิดไอ้อั้งยี่เนี่ย
ระทำการสิ่งใดที่ไม่ถูกก็จะ ซ่องโจรเหรอ
ไปทำความผิดอื่นต่อเนี่ยมันก็จะไปเป็นซ่องโจรใช่ไหม ทีนี้ปัญหาคือว่า มันก็ไม่ค่อยชัดว่าไอ้ที่สวทำเนี่ย มันจะถึงขั้นอั้งยี่ หรือเปล่าแล้วก็พอบอกว่าไม่แน่ใจว่าตรงเนี้ยกกต.หรือ DSI เป็นคน มีอำนาจนะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าจริงๆกกต.มีอำนาจแน่นอน แต่ว่า อันนี้มันก็มีกระแสส่วนหนึ่งคือแต่กกต.มีอำนาจแต่ไม่
ทำงานล่าช้า
ทำงานล่าช้ามากมากนะ มันก็เลยมีคนส่วนหนึ่งก็เห็นด้วยว่าDSI ก็ อันนี้ในทางเหมือนนโยบายนะคือถ้าเกิดกกต.ไม่ทำคนอื่นหาช่อง เลาะเข้าไปทำได้ไหม มันก็น่าคิดใช่ไหมแต่ว่าในแง่หนึ่งก็คืออะไรฮะ DSI เนี่ย อำนาจใช้เป็นคุณเป็นโทษแล้วถ้าเกิด มันไม่ตรงไปตรงมาคือมันไปมีพฤติการที่แสดงเห็นว่าเป็นการและจงใจให้ผู้อื่นเนี่ย ได้รับความเสียหายใช่ไหมครับมันก็เป็น157ได้ซึ่งอย่าลืมว่า DSI มันเป็นหน่วยงานที่
พิเศ
ใน
ษ
ตั้งแต่การตั้งขึ้นมาเนี่ยไอการรับคดีพิเศษการสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย
คดีพิเศษ
มัน หลายๆคดีมัน ไปอยู่ใน การแย่งชิงอำนาจทางการเมืองเนี่ยมันมีการใช้ DSI จนกระทั่งถึงขั้นอธิบดีเนี่ยอดีตอธิบดีเนี่ยเคยติดคุกมาแล้วนะ
ติดคุกมาแล้ว
มันก็เลย เรียกว่าไงในเรื่องนี้จะบอกว่ากกต.ก็ไม่ได้ถูกแต่ว่าทุกคนก็ระแวงกับการกระทำของ DSI ใช่ไหมทีนี้ล่าสุดก็คืออะไรการประชุมเมื่อวานสุดท้ายขอเลื่อน เนี่ยก็เป็นสัญญาณให้เห็นแล้วว่าถึงพี่วิสุทธ์จะบอกเลยฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินฝ่ายแดงลุกหนักอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่าลืมฝ่ายแดงทำเองไม่ได้ฝ่ายแดงเป็นนักการเมือง
อืม ครับ
DSI คือข้าราชการประจำ นักการเมืองต้องสั่งข้าราชการประจำทำ
ครับ
ทีเนี้ย มันจะมีประสิทธิภาพแค่ไหนมันอยู่ที่ว่าข้าราชการประจำเนี่ย พร้อมจะเอาไอ้อะไรฮะคำสั่งตรงเนี้ยไปทำแค่ไหนซึ่งเมื่อวานก็ค่อนข้างชัดแล้วว่าข้าราชการประจำ
ครับ
ไม่น่าจะอยาก ไปด้วยจนสุดทางกับอเจนดาการเมืองถ้าเกิดมีนะ
ผมคิดว่าเมื่อวานนี้เลื่อนถ้าตีนัยยะเนี่ยมีสองแบบนะฮะแบบแรกก็คือว่า คือขั้นตอนเมื่อวานนี้ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ทำนะ คณะกรรมการพิเศษจะอนุมัติให้ DSI ทำเรื่องนี้หรือไม่ แค่จะอนุมัติไหมนะ ผมว่าเนี่ยส่วนหนึ่งก็กลัว157เดี๋ยวไม่ข่าวบอกว่าอะไรกฤษฎีกาก็ ติ่งให้ระวัง157 นะมีอำนาจหรือเปล่านะ
บอกว่าระวัง 157
คือคนกลัวนี่แน่นอนเพราะว่าในกรรมการชุดพิเศษไม่ได้แปลว่า
อืม อืม
ทั้งหมดนะอาจารย์ถูกไหม แบงค์ชาติก็อยู่ นะ
แต่แบงค์ชาติส่งตัวแทนมาผู้ว่าไม่มาเอง
อันนี้ตั้งใจ ส่งแหละคืออย่างเงี้ยคือหน่วยงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องโดยตรงแต่ว่ามันเป็นโดยตำแหน่งอะนะ
ค่ะ อืม
คงไม่อยากเข้ามาก็ส่งตัวแทนเข้ามา ขนาด ตำรวจผบ.ตร.
อืมติดภารกิจ
ส่ งตัวแทนไม่มาติดภารกิจ ตำรวจที่เป็นตำรวจสองคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสืบสวนอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เกิดป่วยบ้างเกิดติดธุระบ้างไอ้นี่คือชัดเจนว่าไม่อยากร่วมวงสังคายนาด้วยเพราะว่า เกิดทำอะไรผิดพลาดนั้น157หรือมากกว่านั้นก็ได้งั้นการที่ ไม่มาส่งตัวแทนหรือการหายไปเฉยๆเนี่ยมันอย่างน้อยก็ปลอดภัยกว่า นอกจากอาจจะสุ่มเสี่ยงต่อหน้าที่นะอนาคตอีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้ระยะหนึ่งคือกลัว อันกรรมการพิเศษเนี่ยก็เกรงๆกัน แล้วก็ส่งตัวแทนเข้ามาเยอะปกติในตัวแทนเขาจะไม่โหวตนะ โดยปกติโดยมารยาทก็จะไม่โหวต อันนี้นัยยะหนึ่งแต่อีกนัยยะหนึ่งถ้ามองทางการเมืองนะ ซื้อเกมการต่อรองมา
อืม
คือเวลา มันจำกัดนะ จะรับไม่รับเนี่ยทางฝั่งที่ลุกก็คือว่าเฮ้ยต้องรับให้ได้ นะ บอกว่าเวลามันน้อยผมยังเชื่อว่า ช่วงที่มีข่าวอ่ะก่อนหน้าหนึ่งวันอ่ะว่าคุณทักษิณกับคุณอุ๊งอิ๊ง จะไปเจอคุณเนวินกับคุณหนูที่โรงแรม
ภูแมน
พูแมนนะฐานปฏิบัติการของฝั่งนู้นอ่ะ ซึ่งไอ้นี่ผมคิดมัน มองนี้ผมว่ายากนะที่ คุณทักษิณจะไปเข้าถ้ำที่นั่นนะแต่ผมคิดว่าคืนนั้นเนี่ย
อืม
อาจจะมีการเจรจากัน
อืม
อย่างน้อยไม่บรรลุข้อตกลงนะแต่ซื้อเวลา ก็จะส่งสัญญาณได้เนี่ยว่าเฮ้ย ถอน วาระหรือเลื่อนออกไปก่อน
อืม
อันก็คือ157ก็กลัว ถอนการเจรจาฝ่ายการเมืองจะค่อยๆคุยกัน ว่าจะเอาไงต่อ
อืมแต่ชงเรื่องเข้าบอร์ดพิเศษไปขนาดนี้แล้วถอนไม่เสียเชิงเหรอคะ
ก็ไม่เสียนี่ไงก็อธิบายนี่ไงเนื่องจากว่า ข้อมูลที่ได้มาอย่างไม่ครบถ้วนจริงๆต้องผ่านอนุกรรมการร่างการรับเรื่องนี้ก่อนนั้นขอเวลาไปทบทวน
อืม
หาข้อมูลมาแล้วจะเชิญกกต.มาด้วย
อืม
สวยออก
อืม
มันดูดี
อืม
ยังมีประเด็นตามนะ คุณมีอำนาจกกต.มาเปล่าไม่รู้ <laughs> นี่เขาเริ่มถามแล้วเฮ้ยคุณเชิญประธานกกต.คุณมีอำนาจมาเหรอ
อืม